เมื่อเช้าก็มีเพื่อนส่งลิงก์นี้มาให้เหมือนกันค่ะ มีท่านไหนได้รับลิงก์ตัวนี้บ้างไหมคะ จะบอกว่าอย่าเผลอกดเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าลิงก์นี้ค่ะเป็นไวรัส Facebook แล้วก็เป็น เอส เอ็ม เอส ซึ่งระบาดหนักมากเลยค่ะ ระวังจะโดนล้วงเอาข้อมูลแล้วก็เสียเงินโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดระบาดด้วยนะคะ หลายๆท่านก็ work from home อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันใช่ไหมคะ ก็ใช้สื่อออนไลน์เป็นหลักกันซะส่วนใหญ่ ตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่ากระแสแรงมากๆในการแชร์โพสต์โพสต์นี้ค่ะ แชร์แบบล้นหลามเลย ซึ่งในโพสต์นั้นนะคะจะเกี่ยวข้องกับการถูกมิจฉาชีพส่งข้อความในเชิงให้กดลิงก์เข้าไป กดรับเงิน หรือกู้เงินกองทุนกองทุนหนึ่ง จนเดี๋ยวนี้กลายเป็นไวรัสที่ถูกส่งต่อเป็นจำนวนมาก ก็เลยตั้งใจทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ใครที่ได้รับข้อความแปลกๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเฟซหรือว่าจะเป็น เอส เอ็ม เอส นะคะ อย่าไปกดค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นแก๊งเจ้าหนี้โหด หลอกให้เรากู้เงิน หรือไม่ก็ให้เรารับพัสดุแล้วก็จ่ายเงินปลายทางค่ะ อย่ากดอย่ากรอกข้อมูลนะคะ ไม่งั้นชีวิตเราจะเป็นทุกข์ไปตลอดเลยค่ะ สรุปแล้วกองทุนสวัสดิการเป๊ปซี่ก็คือ แก๊งหลอกเก็บเงินจากพัสดุปลายทางค่ะ ใครที่กดทำกิจกรรมในลิงก์ไปแล้ว ช่วงนี้ถ้ามีพัสดุมาส่งที่บ้าน แล้วมีการเก็บเงินปลายทาง งดรับทุกกรณีนะคะทุกคน หรือถ้ามีนะคะ ก็ต้องตรวจสอบให้ละเอียดว่าต้นทางผู้ส่งเป็นใครค่ะ เพราะว่าเคสแบบนี้ค่ะ ช่วงหลังๆเนี่ยเห็นเป็นข่าวกันบ่อยๆเลยค่ะ เคสนี้เป็น case study นะคะ จากเพื่อนคนหนึ่งค่ะ ตัวอย่างจะเป็นลักษณะการหลอกเอาข้อมูลเพื่อแฮ็ก Facebook โดยโพสต์เว็บคล้ายๆกับข่าวอุบัติเหตุ เพราะคนมักจะมีโอกาสกดดูสูงค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นข่าวจากสำนักข่าวดัง แต่เป็นเว็บปลอมค่ะ มีการแฮ็กผู้คนจำนวนมากๆ เมื่อกดเข้าไปก็จะขึ้นว่า คุณออกจากระบบแล้ว กรุณาเข้าระบบใหม่อีกครั้งเพื่อดูข่าว เมื่อเราหลงเชื่อกรอกอีเมลและรหัสผ่าน มิจฉาชีพก็อาจจะนำข้อมูลไปใช้ในทางที่ผิด แล้วก็เปลี่ยนแปลงรหัส จนเจ้าของ Facebook ไม่สามารถเข้าไปใช้ได้ค่ะ ถ้าหากขึ้นลักษณะนี้นะคะ ห้ามกรอกรหัส Facebook เด็ดขาด หากใครหลงกรอกไปแล้ว ก็ให้รีบเปลี่ยนรหัสผ่านโดยเร็วที่สุดนะคะ เพราะถ้าไม่ทันก็จะแก้ไขยากค่ะ และนี่ค่ะก็คือเรื่องราวเตือนภัยที่อยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ถ้าหากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กด Subscribe และกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ